โอ้ย แพ้ฝุ่นหรือเปล่าเนี่ย อยากได้เครื่องดูดฝุ่นดีๆสักตัวจัง เจมาร์ทเหรอ ช็อปที่เจมาร์ทออนไลน์วันนี้มีขายทั้งสมาร์ทโฟน แก็ดเจ็ต และอุปกรณ์เสริม พร้อมรับโปรโมชั่นดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Flash Sale ลดเลยสูงสุดถึง 80% แถมยังมีโค้ดส่วนลด ลดเลยสูงสุดถึง 200 บาท ผ่อนก็สบาย 0% นาน 10 เดือน พร้อมจัดส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำสำหรับใครที่ซื้อสมาร์ทโฟนเนี่ย เขารับประกันตัวเครื่องนานถึง 2 ปี และรับประกันจอแตกนานอีก 1 ปี ใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ย ก็รับโค้ดส่วนลดไปเลย 100 บาท เพียงแค่ช็อปครบ 1,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นแรงๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดนะคะ เฮ้ย ส่วนลดเยอะมาก งี้ต้องจัดเครื่องดูดฝุ่นสักตัวแล้ว